เพื่อที่จะแบบว่าให้รู้ความลับอะไรบางอย่างต่อกันได้เนี่ยไลฟ์สไตล์บางอย่างต่อกันได้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างหายากนะบางทีเพื่อนไม่จำเป็นต้องมีเยอะเป็นคนที่เราไว้ใจและจริงใจได้อันนั้นแหละคือที่สุดแล้วมันมีช่วงนั้นจริงๆที่เรารู้ว่ามันมัน down ลงไปด้วยร่างกายด้วยบางทีมันถึงช่วงไม่มีแรงบันดาลใจบ้างไม่มีไม่มีไฟที่จะไปแต่งเพลงใหม่มันก็เลยทำให้เรานึกแบบเอ้ยจริงก็เบื่อเบื่อเล่นคอนเสิร์ตว่ะ
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอเจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
ใช้เวลาต่อสู้นานเหมือนกันนะช่วงที่ก่อนจะเป็นแท็กซี่ผมเป็นนักแต่งเพลงมาก่อนแต่งเพลงทิ้งแต่งเพลงทิ้งแต่งเพลงทิ้งบางทีลายมือที่เราแต่งเนี่ยไม่ไม่ตรงกับความต้องการของโปรดิวเซอร์ที่เขาต้องการมันก็เลยถูกทิ้งถูกทิ้งเพลงที่ไม่ผ่านเหล่านั้นผมจะเก็บไว้จนวันหนึ่งมันมีโอกาสได้เข้ามาส่งเพลงที่แกรมมี่แล้วมันมันผ่านพี่ก็บอกว่าจะทำให้เป็นวงร็อกวงหนึ่งให้หลายเพลงผมก็กลับมาทำใหม่แล้วมันได้รับความนิยมจากคนทั่วไปเราเราดีใจที่มันไม่ถูกทิ้งไปเฉยๆจากการตัดสินของคนอื่นแล้วเราหยิบมันเก็บไว้เก็บไว้แล้วมีคนเห็นว่าแบบเฮ้ยกบมึงอย่าทิ้งเพลงนี้นะกูชอบอย่างหน้านี่เน่าเนี่ยหน้านี่เน่าก็เป็นเพลงที่ผมเก็บมาใช้
จำไว้เลยคนดีก็ไม่ใช่ว่าโง่หรอกก็ไม่ใช่ว่าเซ่อนะตายังไงต้องดูกันไปก็จำไว้เลยคนดีก็ไม่ใช่ว่าบื้อหรอกก็ไม่ใช่ขี้ขี้
มันมีช่วงนั้นจริงๆที่เรารู้ว่ามันมันดาวลงไปด้วยร่างกายด้วยบางทีมันถึงช่วงมันไม่ค่อยแข็งแรงไม่มีแรงบันดาลใจบ้างเลยไม่มีไม่มีไฟที่จะไปแต่งเพลงใหม่ผมอาจจะไปเจอสิ่งใหม่ที่ผมทำแล้วเออมีความสุขสบายใจดีผมไปทำร้านกาแฟที่พิษณุโลกครับเปิดมาได้จะหกปีละชื่อ Domestic Coffee and More นะครับก็ที่กรุงเทพก็มี Orbit Espresso สองสาขานะครับมันไม่ได้ตังค์เยอะก็จริงแต่มันมันทำแล้วมันมีความสุขอะไปยืนหน้าบาร์ชงกาแฟทำนู่นทำนี่มันก็เลยทำให้เรานึกแบบเอ้ยจริงก็เบื่อเบื่อเล่นคอนเสิร์ตว่ะพี่ก็เป็นคนที่พยายามดึงอย่าไปมองว่าเราหมดแรงละพีทบอกว่าทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละกบเอาให้มันมีความสุขกับตัวเองด้วยแล้วก็ให้แฟนเพลงได้รับความสุขด้วยให้มัน balance กันใจมันฟูมากเลยใจมันฟูที่ได้มาร่วมงานกับพี่น้องศิลปินชาวร็อกหลายๆคนที่ฝีฝีไม้ลายมือแบบว่าผมด้อยกับเพื่อนเลยทั้งร้องทั้งเล่นนะมันทำให้ผมเหมือนได้เกียรติได้รับเกียรติตรงนี้มากๆที่ได้มาร่วมงานพี่ๆ Rock Brothers ผมเรียกพี่ว่าป้าป้าที่เรียกผมว่าลุงพีทเนี่ยจะเป็นคนที่บอกว่าเฮ้ยมากินข้าวที่บ้านพาไปรู้จักสิ่งใหม่ๆได้รู้จักผู้ใหญ่ใหม่ๆที่เราไม่มี connection ตรงนั้นเลยหลายๆอย่างอ่ะแกก็จะพยายามสรรหามาให้แนะนำทุกๆอย่างเป็นคนที่ยอมผมบอกอะไรได้นะและเป็นคนที่น่ารักฟังแบบเอ้ยเออเออเออบางทีแกไปอเมริกาแกไปยาวเลยก็เราก็รับภาษาเข้าไปดูแลบ้านให้รดน้ำต้นไม้กวาดใบไม้ไปดูเอกสารค่าไฟค่าน้ำถ่ายรูปส่งให้กันบ้างว่าเนี่ยเนี่ยมารอแล้วนะป้ามาได้แล้วคิดถึงแล้วเนี่ยมันเหมือนแบบว่ามันขาดอะไรไปเนาะคนซีกันแล้วมันแบบไม่ได้เจอกันผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเพื่อนสนิทน้อยเพื่อที่จะแบบว่าให้รู้ความลับอะไรบางอย่างต่อกันได้เนี่ยไลฟ์สไตล์บางอย่างต่อกันได้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างหายากนะบางทีเพื่อนไม่จำเป็นต้องมีเยอะเป็นคนที่เราไว้ใจและจริงใจได้อันนั้นแหละคือที่สุดแล้ว
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องห วานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอ